วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ตื่นเต้นอยู่ครับคนเยอะคนเยอะมากๆเลยครับ
เห็นว่าตอนนี้เรามีธุรกิจส่วนตัวของเราเองเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ
ตอนนี้มีธุรกิจส่วนตัวของเราเองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นสิ่งที่เริ่มต้นมากกว่าครับก็ต้องขอบคุณ ทาง โรงงานด้วยครับที่เขามีการคุยแล้วเขาสามารถออกแบบตามสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆแล้วก็ โรงงานญี่ปุ่นเป็นโรงงานที่ ผลิตด้วยมือนะครับ handmade ทุกชิ้นเลยเพราะว่าเขาเป็นโรงงานที่ ได้รับมาตรฐานจากแบรนด์ระดับโลกมา
อยากให้เล่าหน่อยค่ะในเรื่องของแนวคิดที่เรามาทำธุรกิจแว่นตาของเราทำไมเราถึงเลือกทำธุรกิจแว่นตา
เอออยากทำแว่นตาทำธุรกิจ
จริงๆแล้วเจจริงๆแล้วเราเป็นนักฟุตบอลอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากเป็นแค่นักฟุตบอลเราอยาก มีสไตล์ในการแต่งตัวแล้วก็เราสามารถที่จะ คิดอนาคตว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยถ้าเราชอบแต่งตัวเราชอบใส่แว่นสุดท้ายเราก็เลือกที่จะทำแว่นก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนชอบใส่แว่นแล้วก็
ใช่แต่ว่า ก็อาจจะมีทั้งโพสต์ลงในโซเชียลบ้างแต่ว่าก็มีแบบที่ไม่โพสต์ก็มีครับเพราะว่าเราก็ชอบใส่แบบหลายๆแนวเนาะแต่ว่าพอเราจะผลิตจริงๆอ่ะเราก็ต้องผลิตอะไรที่มันเป็นกลางที่สุดเพื่อให้คนเข้าถึงได้อะไรเงี้ย
อันนี้มันคือแว่นกันแดดแว่นสายตาหรือแว่นอะไรคะ
ใช่ครับเป็นแว่นกันแดดที่เลนส์ที่มีคุณภาพสูง เพราะ วัสดุที่เราทำก็คือเป็นวัสดุระดับสูงแบบพรีเมียมหมดเลย
จากที่เปิดตัวไปเป็นยังไงบ้างคะพี่เจ
ก็เริ่มขายเมษาครับพี่
อ๋อแต่มาเปิดตัวในงานนี้งานแรก
ใช่ครับ
ค่ะทำไมถึงมาเลือกเปิดที่งาน Japan Expo
ก็ผมรู้สึกว่าเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะดีมากๆครับก็หวังว่าคนญี่ปุ่นจะสนับสนุนเราด้วยแล้วก็คนไทยด้วยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาเจอคนญี่ปุ่นคนไทยที่นี่จริงๆก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับเพราะว่าคนเยอะมาก
อ่า <laughs> บรรยากาศของงาน Japan Expo เราเนี่ยที่น้องมาครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจปกติคืออยู่ญี่ปุ่นมา7 ปีก็มีแต่ให้พูดงานJapan Expo ครับ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เรามา ก็รู้สึกว่าคึกคืนห้างแบบคนเต็มไปหมดเลย
ตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงแบรนด์เราไหมคะเป็นแบรนด์แว่นตาน้องใหม่
ติดต่อยังไงขายที่ไหนยังไงโซ
ครับผมก็อยากจะฝากแบรนด์เจนะครับเป็นแบรนด์แว่นตาของผม ซึ่งก็มีทั้งแบบเหลี่ยมแล้วแบบกลมนะครับแล้วก็มีหลายเลนหลายสีให้เลือกนะครับซึ่งจะขายใน Paris Miki นะครับเป็นร้านขายแว่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่ชั้น
อ่า
3 นะครับ
อ่า
ใช่ตรงข้ามกับบูธก็ฝากด้วยนะครับ
วันที่เดือนเมษาประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
ประมาณสิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนเมษา
ก็ตอนนี้เก็บเงินก่อนนะครับ
อ่า อ่ะไหนอ้อนเดี๋ยวช่วยมาอุดหนุนแบรนด์ของเจหน่อยช่วยเป็นบอกแฟน
ครับก็ฝากแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์ใหม่ครับน้องใหม่ก็หวังว่าจะชอบนะครับ
ๆโอเคเอา insert ลูก insert
พี่เจมองกล้องหน้านี้หน่อยนะกล้องนี้หน่อยนะคะ
พี่เจจำท่า Japan Expo ได้ไหม ทำท่า Japan Expo ได้ไหม
อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กำปั้นชนกัน กำปั้นชนกันแล้วก็อย่างนี้ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคน้องที่สุด โอเคอ่ะทุกคน
ขอบคุณครับ